สรุปภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสาม จะมีเรื่องไหนได้รางวัลไหนบ้างไปรับชมกันเลย
เริ่มกันด้วยรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมผู้ที่ได้รับรางวัลคือแม่สีดาพัวพิมลหรือแม่แสงจากเรื่องวิมานหนามไปต่อกับรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
ได้แก่คุณเอมภูมิพัฒน์หรือฟุกจากเรื่องวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่
มาต่อกันที่รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่เพลงเหมือนวิวาของเจฟซาเตอร์จากเรื่องวิมานหนาม
คิดถึงพวกเราวิมานหนามเมื่อไหร่ก็ให้กลับมาฟังเพลงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
มาต่อกันด้วยรางวัลภาพยนตร์ยอดนิยมได้แก่เรื่องยูเรนัส สองสามสองสี่
แล้วเราก็มาถึงรางวัลใหญ่สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
ได้แก่อาม่าหม่งจูจากหนังเรื่องหลานม่า
จะเป็นลม
มาต่อกันด้วยรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
ผู้ที่ได้รางวัลคือบิวกิ้นพุทธิพงศ์หรือว่าหลานเอมจากหนังเรื่องหลานม่า
หลานม่าเป็นเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ที่ดีที่สุดของผมเลยนะครับตั้งแต่ผมทำงานมา
แล้วก็มาถึงรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณพัฒน์บุญนิธิพัฒน์จากหนังเรื่องหลานม่าเช่นเดิม
แล้วก็มาถึงรางวัลสุดท้ายรางวัลใหญ่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี
น่าจะเดากันไม่ยากได้แก่หนังเรื่องหลานม่า
นี่ก็คือทั้งหมดของการสรุปภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสาม ใครที่เชียร์เรื่องไหนอยู่หรือภาพยนตร์เรื่องไหนควรได้รางวัลอะไรก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ